ครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีช่วงเย็น ช่วงเวลาสี่โมงสี่โมงกว่าสิบหกนาฬิกา ครับ ก็พอดีไปธุระมา ครับผมธุระมาแล้วก็แวะดูกับข้าวมา ที่ซอยรามยี่สิบเก้าตอนนี้ขากลับ ขากลับก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ช่วงสี่โมงเย็น ครับ รีบกลับครับเพราะฝนจะตก ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วเห็นไหมครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วจะตกลงมาอีกแล้วหลังจากช่วงเที่ยงนี้ตกลงมาหน่อยนึงแต่ก็ไม่แรง ครับ ตอนนี้ก็ตั้งเขายังไม่หาย คาดว่าก็น่าจะตกลงมาอีก ครับผม ครับจราจรก็เคลื่อนตัวได้ ไม่ติดขัด ถ้าฝนตกด้วยแหละครับเพราะว่าน่าจะติด ครับก็คงเป็นช่วงเย็นนะครับ ก็กรุงเทพแถวกรุงเทพเนี่ยฝนเขาจะตกช่วงเย็นคนเลิกงาน ครับ แล้วก็ตอนเช้า ตอนเช้าเขาก็จะตกตอนคนไปทำงาน ครับผม นี่คือฝนของกรุงเทพ อ่าเพราะว่าแถวต่างจังหวัดน่าจะตกกันละมั้งตอนนี้ หรือบางจังหวัดก็ อาจจะตกตั้งแต่เช้ายังไม่หยุด อะไรประมาณนี้ อ่า ไปชมบรรยากาศ ช่วงนี้กันไปนะครับย่านรามคำแหงหน้ามอราม ฝั่งโน้นหน้ามอรามหน้ามอรามเห็นไหมครับ ครับคนก็ยังไม่เลิกงาน ครับยังไม่เลิกงานกันนักเรียนก็ มีเลิกเป็นบางโรงเรียนบางส่วน ครับส่วนคนทำงานประจำก็ห้าโมงแล้วล่ะ ก็พอดีออกมาก็ฝนตกรถติด ลำบากครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยตกช่วงกลางคืนไปเลยจะได้เย็นสบาย ครับช่วงคนเดินทางคนทำงานคนรีบเร่งนะ เพราะว่าฝนกรุงเทพไม่น่าตก ตกต่างจังหวัดดีกว่าคนที่เขาต้องการน้ำ ครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมกัน นะ ครับ โอเค ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงเมเจอร์แล้วเมเจอร์รามคำแหง ครับผม ก็รีบๆครับเดี๋ยวฝนเทลงมา เดี๋ยวเปียกเดี๋ยวเปียก ครับช่วงนี้คนก็ยังไม่เยอะละ ก็ยังไม่เย็น ยังไม่เลิกงานกัน พนักงานห้างร้านออฟฟิศยังไม่เลิกงาน ก็เลยอีกนิดเดียว ครับไม่ถึงชั่วโมงวันนี้ป้ายรถเมล์คนมารอรถเมล์เยอะกัน ครับ เพื่อนๆได้รับชมกันครับคน ครับก็จะถึงหน้าเมเจอร์แล้ว หน้าถึงหน้าเมเจอร์แล้วครับทุกคน ครับ พ่อค้าแม่ค้าก็อาจจะลำบากหน่อยนะหน้าฝน ต้องทำใจ มันเป็นหน้าของเขา ครับต้องทำใจ โอเคซอยรามสามห้าหน้าเมเจอร์ เมเจอร์เมเจอร์ทางเข้าโรงแรมไปดูทางเข้าโรงแรม ไปดูทางเข้าโรงแรมครับทุกคน เห็นไหมครับชูฟ้าครึ้มฝนมาเลย เห็นไหมครับทุกคน โอเคครับทุกคนงั้นคลิปนี้ผมก็พักแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีมีความสุขครับสวัสดีครับ